ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
คุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดอยากให้ทุกท่านกินอิ่มและนอนหลับส่วนนอนแล้วจะฝันถึงใครอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
อ๋อถูกต้อง
หลังๆผมนอนแล้วไม่ค่อยดี
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ผมฝันเห็นผีตลอดเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
อะไร
ผีอะไร
ๆผีรักทุกวินาทีเผลอรักทุกวินาทีเลยครับผม
ไอ้
โอ้โหขอบคุณครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่รอดหรอกครับ
ครับ
ไอ้พวกฝันนะก็ได้แต่ฝันลมๆแรงๆความจริงไม่เคยเกิดขึ้นในหัวใจเลยฮะ
ใช่ฮะ
ครับ
คุณต้องทำงานน้อยลงหน่อยหมั่นดูแลตัวเองออกกำลังกายแล้วออกไปพบผู้คนบ้างวันๆทำแต่งานอย่างเดียวคุณจะไปหาผู้หญิงที่ไหน
เออ เออ
ใช่ใช่ไหม
คุณจะไปเจอได้ยังไง
วันๆเดินทางไปต่างประเทศอย่างเดียว แล้วคนเราเนี่ยเจอคู่ครองเมื่อไหร่
เออ
ฮะ
เออ
อายุจนป่านนี้แล้ว
เออ
62 ตามวิกิพีเดียแล้วเนี่ยมันต้องเจอคู่ครองแล้ว
เอานะอ่านจดหมายอ่านจดหมาย
เอ้ยอะไร
เราต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องนะฮะให้กับตัวเองการงานเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะแต่การพักผ่อนที่สำคัญที่สุดคือพักผ่อนจิตใจหาเวลาพักผ่อนจิตใจให้ถูกต้องครับ
ครับ ครับผม
ครับผมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมกะไอ้โต
อืม
อยู่ซอยเดียวกัน
โอ
เราคบหากันมาตั้งแต่เรียนอนุบาลแล้วครับ
้
ร้านท้ายซอย
อืม
เรานะครับมีร้านป้าอ้วน
อ๋อ
เป็นร้านขายอาหารตามสั่ง
โอ้
แล้วอยู่ท้ายซอยด้วย
ใช่ผมกับไอ้โตเนี่ยไปกินร้านนี้ประจำกินมาตั้งแต่เด็กยันโตครับ
ครับ
ไปแล้วก็มีความสุขมากครับพอไปเจอหน้าป้าอ้วนไอ้โตรีบสั่งเลยป้าอ้วน
อ่ะ
ส้มตำครกหนึ่ง ป้าอ้วนบอกเอาเผ็ดไหมจ๊ะ
แม่ดีอะ
ไอ้โตบอกไม่รู้ครับเพราะว่าผมยังไม่ได้กิน
อ้าว อ้าวกวนป้าอ้วนแล้ว
ป้าอ้วนบอกโอเคงั้นเปลี่ยนจากส้มตำเป็นสากดีกว่าไหมโตฮะ
ฮะ โอ้ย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 
อิ่มนานดี ไอ้โตบอกว่าก็ถ้าสากเนี่ยขอเป็นสากกระเบือนะครับยันเรือรบด้วย
อ้าวแจมแจม
ป้าอ้วนก็ค้อนใส่ไอ้โตแล้วก็หันมาคุยกับผมแทน อ้วนก็กินอะไรจ้ะลูกผมก็บอกว่าเอา กะเพราไก่ แต่ใส่เป็ด
เฮ้ย
พ่อการเพื่อน
เอาเผ็ดๆแต่ว่าไม่ใส่พริกนะครับ ป้าก็บอกว่าเอาเข้าไปเอาเข้าไป แล้วยังไงอีกว่ามา ผมก็บอกว่า ราดข้าวมาเลยป้าเอาร้อนๆร้อนมากๆแต่รอให้เย็นแล้วค่อยเสิร์ฟ ป้าก็บอกว่าเอางั้นเอามีดไปฝากก่อนคนละเล่มแล้วสองคนไปโรงพยาบาลกลับมาแล้วก็กินตอนเย็นๆ
โอ้ร้านนี้น่านั่งมาก
ครับผม
แล้วซอยนี้น่าจะเป็นชื่อซอยว่าซอยสุขสันต์
ครับ
คนเราต้องมีความสุข
ก็มีความสุขนะ อันนี้คือการหยอกล้อกัน
หยอกล้อกันเล่นๆแต่ว่าสองคนที่ตายแล้วนะครับ
นะ
ฮะยังเหรอ
ก็หลังจากที่ตายแล้วป้าเขาก็
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไม่ใช่
อย่างเขาถามว่าสองคนนี้นะครับผม
จะไปไหน
จะไปเที่ยวเหรอ
คุณ อ้วนกับคุณ
โต
โต
เออ
จะไปจังหวัดสิงห์บุรี
อ๋อ
อ๋อ
จะไปกินอะไรดีแบบว่าอยากกินข้าวแกงที่อยู่ในซอยเหมือนอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โห
ผมบอกได้คำเดียวแล้วนะถ้าไปสิงห์บุรีนะท่านผู้ชมวันนี้บนโต๊ะทั้งโต๊ะเนี่ยนะมันเต็มคร่าครั่นไปด้วยความเป็นสิงห์แท้ๆถ้าไปจังหวัดสิงห์บุรีแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ใช่ไหมเนี่ย
ร้านน้องเปิ้ลจังหวัดสิงห์บุรีจากกรุงเทพมหานครนะครับใช้ทางหลวงหมายเลข 32 ถนนสายเอเชียเมื่อถึงหลักกิโลเมตรที่ 103 แยกอินบุรีให้กลับรถและขับตรงมาประมาณ100 เมตรจะเห็นปั๊มเชลอยู่ด้านซ้ายมือร้านน้องเปิ้ลจะอยู่ในปั๊ม มาจังหวัดสิงห์บุรีถ้าไม่กินข้าวแกงที่ร้านน้องเปิ้ลถือว่าผิด ร้านนี้เปิดมาแล้ว 30 ปีโดยคุณสลักจิตเปิดเมื่อปีพ.ศ. 2528 และนำชื่อของลูกสาวคือน้องเปิ้ลเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อร้านอาหารในร้านทั้งหมดจะเป็นสูตรของคุณยายทำสืบทอดกันมา ร้านนี้เป็นร้านข้าวแกงฟาสต์ food แบบไทยๆขวัญใจนักเดินทางเอาเป็นว่าถ้าผ่านถนนสายเอเชียช่วงจังหวัดสิงห์บุรีถ้าไม่กินข้าวแกงที่ร้านน้องเปิ้ลถือว่าผิด ที่ร้านจะมีเมนูอาหารเยอะมากประมาณ 30 ชนิดต่อวัน มีทั้งพะโล้ ต้มข่าไก่ แกงขี้เหล็ก เทโพ พะแนงหมู พะแนงเนื้อ ปลาช่อนทอด ไข่ตุ๋น น้ำพริกปลาทู และเมนูอื่นๆอีกเพียบ เคล็ดลับ ทำแบบหม้อต่อหม้อใกล้หมดถึงจะทำเพื่อความสดใหม่ ทำเหมือนกินเองไม่หวงของใช้มะนาวแท้ๆคั้นเองพริกแกงทำเองจะหอมและถึงเครื่องไข่ตุ๋นใช้น้ำข้าวเพื่อความหวานหอมและจะทำให้เนื้อไข่เนี่ยเนียนเป็นพิเศษ ข้าวแกงราคาจะอยู่ที่ 35-50 บาทร้านน้องเปิ้ลจังหวัดสิงห์บุรีเปิด 6 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มจากสิงห์บุรีมาอยู่ในรายการเลยครับ
นี่ฮะ แล้วท่านผู้ชมดูความเต็มใจของเขานะเขามาถ้าเกิดเขาเป็นร้านข้าวแกงเขาจะเอามาสักอย่างสองอย่างก็พอไหวล่ะแต่นี่เขาไม่นี่เขาเอามาเต็มเพียบโต๊ะแบบ
โอ้โห อ่า
อันนี้บอกได้เลยว่าเราเลี้ยงคนได้ทั้งห้วยขวางเลยนะ
นี้เลย แล้วมันเป็นความตั้งใจจริงของเขาแล้วไม่ได้แค่ส่งของมามากันเองทั้งครอบครัวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้หญิงตรงกลางเสื้อสีชมพูที่ยกมือไหว้อยู่เนี่ยคือคุณสลักจิต
น้องเปิ้ลน้องเปิ้ลใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณสลักจิตไม่ใช่น้องเปิ้ล
ไม่ใช่น้องเปิ้ล
ไม่ลูก
น้องเปิ้ลไม่ใช่น้องเปิ้ลเป็นรุ่นหลานแล้วแต่
รุ่น
ใช่ครับ
ว่าเนี่ยคือคุณสลักจิตท่านผู้ชมครับนี่แหละจอยสลักจิต
ไม่ใช่
เฮ้ย
นางเอกดังนะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ คุณสลักจิตเป็นต้นตำรับ
อันนี้เป็นคุณแม่แล้วก็เป็นลูกๆที่มาช่วยกันทำทั้งหมดแล้ววันนี้ก็
ทั้งหมดที่ช่วยกัน
ดีมาก
มาทำที่นี่เลย
เดี๋ยวก่อนจะเริ่มต้นผมถามนิดนึงก่อนว่ามันเยอะขนาดนี้ผมให้เลือกคนละสองอย่าง
ฮะ ฮะ ครับผม ฮะสำหรับใครก่อน
คุณเลือกสองอย่างอะไร
ไข่พะโล้กับไข่ตุ๋น
โอ้โหสองไข่เลยอะ
โอ้โหอีนี่ไข่จอมไข่อ่ะคุณเลือกสองอย่าง
ปลาช่อนกับปลาดุก
ปลาช่อนกับปลาดุกนี่กับปลาอย่างเดียวของคุณ
ปลาดุกกับ
เฮ้ย
แกงขี้เหล็กครับ
โอเค เมื่อคุณเลือกกันเสร็จเรียบร้อยตาผม
เชิญครับพี่
เลือกหมดเลย
สองอย่างไง
เฮ้ยอย่าดิอย่ายุ่งผมอย่ายุ่งผมดิก็พวกคุณสองอย่างดิผมไม่เอา
พูดโยกๆว่าคนละสองอย่าง
ก็อาบอกว่าสองอย่างเองอะ
ท่าน ผู้ชมครับวิธีการกินไข่พะโล้ที่ถูกต้อง
ครับ
ตายแล้ว
ตักมาอย่างนี้ก่อนเลยครับ
ปลาดุกอยู่ไหนปลาดุกปลาดุก
ชูแวบนี่เลยครับ
และดูนะครับคุณผู้ชมไข่ตุ๋นที่บอกว่าเป็นน้ำข้าวเนี่ย ผิวมันเนียนละเอียดนุ่มเป็นโหเหมือนคัสตาร์ด
โอ้โห เดี๋ยวก่อนคุณ
มันลื่นผ่านร่องฟันเข้าคอคุณผู้ชมครับ อร่อยมาก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไข่พะโล้ที่ใช้ทำนี่ใช้ไข่อะไรครับ ใช้ไข่อะไรฮะ ไข่เป็ดไข่พะโล้
กูด
ผมถึงว่าเนี่ยมันถึงนี่เนี่ยผมเมื่อกี้ผมเห็นแล้วผมถึงบอกว่ามันต้องไข่เป็ดแง่ๆเลยเพราะมันออกเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ
เนี่ยเห็นไหม
แล้วผมเชื่อว่าไข่เป็ดชนิดนี้เป็นไข่เป็ดที่ตายในท้องแม่
เดี๋ยวคุณเลือกปลาดุกกับคุณเลือกปลาอันเนี้ยครับแล้ว
อะไร ไม่พอดีเขาพูดไข่เป็ดก็เลยอยากกินกับเขาบ้าง
<laughs> ดูดิ
เอาให้คุณครึ่งหนึ่งเอาไป
อ๋อโอเค ผมอะเล็ง
เนี่ยผมอยากลองไข่ตุ๋นเขา
กินครับกินเลย
นี่ฮะกินก่อน
พะโล้ขาหมู
พะโล้คุณทานได้เลย
ฮัลโหลเหรอ
ให้คุณตักพะโล้ใส่ยัง
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับหนูปลาดุกครับ
นี่ ไม่ใช่ปลาดุกกับพะโล้คุณลองกินคุณลองกินคุณลองกินนี่
วางครับ วางอ่ะ
หูและร้านนี้นะ พะโล้ถึงแม้จะสี
เป็นไง
เดี๋ยว
ดำแต่ใจคนทำสีชมพู
เป็นไงน้ำพะโล้เป็นไง บ้าไปแล้ว
จะบอกให้เลย
บ้าไปแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นอีกหนึ่งสไตล์ของพะโล้ ที่รสชาติเข้มแต่น้ำใส แบบนี้มันเป็นสูตรต้นตำรับของร้านข้าวแกงแบบ original
อย่างนี้ต้องเรียกว่าพะโล้น้ำใสใจจริง
original
น้ำใสรสอร่อย
โหอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยเดี๋ยวก่อน
คงจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปคั่วก่อน
อร่อยมากไม่อะไรมันนะ
นะแล้วถึงจะละลายเป็นน้ำพะโล้
แต่ขอโทษครับ เขาจะบอกว่าการกินไข่พะโล้ต้องกินกับพะแนงครับ
อุ้ย ฮะจริงเหรอ
มันถึงจะถึงเด็ดครับนี่ครับ
แต่ว่าที่หนูกินได้ตลอดเวลาคือ
ครับ
ผัดเผ็ดปลาดุกครับผม
ผมว่าไม่จริงครับผมว่าคุณกินได้ตลอดเวลาทุกอย่างครับ
ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อน
นี่ พะแนง
เป็นไรครับคุณเป็นไรครับ
คุณกินเนื้อใช่ไหม
ผมกินเนื้อ
ท่านผู้ชมขอโทษนะครับเวลามันจะหมดแล้วนะคุณกินเลย
หมดจะหมดแล้ว
เอาพะแนง
อร่อย
ไปสิงห์บุรี
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
ห้ามพลาด
อย่าพลาดร้านน้องเปิ้ลร้านข้าวแกงเปิดตั้งแต่8
อร่อย
โมงจนถึง4 ทุ่ม
6 โมงเช้าจนถึง4 ทุ่ม
6 โมงเช้าเหรอโอ้โหตายแล้ว
6 โมง
8 โมงกำลังเป็นช่วงที่แบบคนเยอะ
น้องเปิ้ลตื่นตั้งแต่ตี 3
สลักจิตจ๋า สลักจิตน้องไม่คิดจะพักผ่อนบ้างเลยจ้ะ ปีนี้น้องก็อายุอานามเยอะแล้วยังเปิดตั้งแต่6 โมงนะจ๊ะดีมากอย่าพลาดครับพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับโอ้โหอร่อยมากไอ้นี่อร่อยมาก ปลากระพงทอดราดแกงเขียวหวานครับ
ปลาต้องกรอบจริงๆนะ
ใช่ปลากระพงนี่ปลากระพงน้ำจืดหรือว่าน้ำเค็มครับ
น้ำกร่อยค่ะ
ตอบได้เลยครับ
ค่ะ
ปลากระพงหน้าก่อยๆเป็นยังไงดูปลากระพงนะ
ดูนะ
อ่ะแล้วดูหน้าหนู
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีมากกว่าครับผม
Hello YouTube
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน